สวัสดีครับ วันนี้พ่อหนึ่งอาสาพามาเที่ยวครับ
ยังไม่ทำนิ่มให้ดูเนาะ
ที่หมู่สิบ ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่ครับ เป็นหมู่บ้าน ซี ไอ วี Creative Industry Village นะครับ ว้าว ผ้าไหมคุณภาพมาตรฐานมีเอกลักษณ์ เหลือเชื่อเหลือเชื่ออันนี้เรามาถึงที่แล้วครับในนี้เราเดี๋ยวเราไปดูของแท้กัน
ทำนิ่ม
นี่ครับท่านผู้ชมดูดิโอ้
กลุ่มนี้เขาจะม
ยี
ทั้งทำผ้าสะท้อนน้ำแล้วก็
นะครับ
ผ้าหอมผ้าหอมนี่ก็อยู่ได้เป็นปีซักแล้วไม่เป็นไร
นะ
สะท้อนน้ำรู้จักไหมผ้าสะท้อนน้ำ
คำว่าสะท้อนสะท้อนน้ำเป็นไง
ก็คือเหมือนกับไอ้อะไรนะน้ำที่ผ้าที่อยู่บนบนใบบัวน้ำมันจะละเลงไปเลยนะมันไม่เข้านอกจากว่าเราขยี้มันถึงจะเข้าแต่ว่าถ้าโดนสาดธรรมดาอย่างนี้น้ำจะไม่เข้าเลยจะจะไม่เข้าตัวผ้ามันเหมือนกับไอ้ไอ้น้ำมันที่อยู่ใบบัวใช่ไหมมันจะละเลงไปละเลงมาอย่างเงี้ยเขาเรียกผ้าสะท้อนน้ำ
โอ้ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ แต่ก็เป็นผ้าไหมเรานี่แหละ
กลุ่มนี้เขาทำ ใช่ใช่
ผ้าไหม
ก็คือเอาผ้าไหมนี่ทำแล้วก็จะมันจะมีตัวตัวตัวน้ำยาทำเป็นผ้าสะท้อนน้ำ
อ๋อ
ผ้ากลิ่นหอมก็จะมีกลิ่นมะลิกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นกุหลาบอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเราย้อม
ทำครั้งเดียวมันจะอยู่ได้ปีหนึ่งอ่ะกลิ่นหอมอ่ะ
ก็อยู่ในเส้นด้ายนี่เลย
ใช่ใช่
ว้าวดู
แต่อันนี้แค่แค่แค่นิ่มธรรมดา
ดูดิท่านผู้ชมดูดิโอ้ผมเห็นผมขนลุกเลยดูดิ
ฮะอันนี้อันนี้ลายของสถาบันสิงโทเขาเขามัดมาให้แล้วเขาก็จะเอาเขาก็จะเอาลายนี้เนี่ยเนี่ยที่ที่กำลังย้อมเนี่ย
โอ้โห สวยมากนะครับ เนี่ยครับใส่แล้วดีมากนะครับเพราะว่าเป็นสีธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ
คือใส่แล้วดีต่อคนใส่ครับดีต่อใจดีต่อกายครับดูดิดูคนทำดูดิครับดูเห็นไหม
ใช่ ดูคนทำสิคะมือกำลังย้อมเมื่อกี้
เห็นไหม เนี่ยครับ
ย้อมทั้งวันแล้วไม่จริงๆกว่าจะกว่าจะต้มได้นะสีแต่ละสีอะ
เอ อ เพราะว่าหายากคนที่ทำสีธรรมชาติหายาก
กับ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 ในกลุ่มของเราก็จะเป็นพอพอพอเราจะเอาเขียวสมมติว่าเราจะเอาเขียวใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
สมมติว่าตัวนี้เอาเขียวเราเราย้อมประโหดคือสีเหลืองเสร็จแล้วเราไปหมักโคลน
อ๋อ อ๋อ
หมักโคลนมันก็จะเป็นสีเขียวเพราะว่าเรากลุ่มเรามันจะเป็น
ปะโหดนี่คืออะไรคือคือแม่สีเหรอครับปะโหด
ไม่โคลประโหดก็คือประโหดตัวตัวบางทีเขาเรียกว่าพูดภาษาไทยบางทีมาพูดกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกประโหด
อ๋อ
เป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองทีนี้
เอ้ยมาพูดคุ้นคุ้น
มันเป็นไม้อ่ะ
เออไม้มาพูด
เป็นไม้เปลือกไม้
เป็นไม้
อ่
อาจารย์มาพูดอ่ะมาพูด
อะเปลือกไม้เนี่ย
า
จ้ะ
แต่มันต้มไปแล้วจะ
ต้มมันมันออกสีขาวๆแต่ว่าถ้าเราใส่
สี ใส่
ส่วนสารส้มไปมันก็จะเป็นสีเหลือง
สารส้มไปแล้วมันจะเป็นสีเหลือง
โอ
ทีนี้เราเราในเมื่อเราย้อมเห้ลืองเสร็จแล้วเราไม่เอาเหลือง
ครับ
เราเอาเขียวเราก็ไปหมักโคลนโคลนก็คือเราเอาโคลนจากดินใกล้ๆไอ้ภูเขาไฟกับดินไอ้ร่วนปนทรายแล้วก็สระ
อ๋อ จ้า
เนี่ย
ตรงที่มีที่มีรากบัวน่ะมันจะ
นั่น
อืม
ช่วยเหมือนกับว่ามันจะมีแร่แร่ธาตุอะไรเงี้ยมันก็จะ
อ๋อ อันนี้พื้นเท่า
โอ้
ช่วยเป็น
ไหร่คะนี่
ย
ใช่
พื้นเท่าไหร่คะนี่
ไอ้ตัวนี้อยู่ที่สี่พัน
อ๋อแต่มันก็คุ้มเนาะเพราะว่าแกทำพิถีพิถันไง
เอ้ย
กว่าจะได้นะ
อุ้ยนี่ต้มมาสีเดียวเนี่ยทั้งวันแล้วตั้งแต่เช้านี่
เนี่ยครับเหลือเชื่อคือมีคุณค่ามากอะครับมีคุณค่ามากคือเป็นการเพิ่ม
เออ เออ ฝีมืออันนี้
แต่แต่
มูลค่า
ต้องหา คนสืบทอดเด้อพี่ เดี๋ยวมันจะหมดไปกับคนรุ่นเก่า
โอ้ก็
เอาจริงเด้อพี่
โอ้ดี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 
ก็คือเนี่ยทางนี้สถาบันสิ่งทอกรุงเทพเขาเขาสนับสนุนเนาะ
อืมจ้า
ตัวตัวทางนี้คือย้อมครามไม่ไม่ยังไม่ไม่ไม่เชี่ยวชาญดี
จ้า จ้า
คือเนี่ยตัวเนี้ยได้แค่นี้คือครามทีนี้เขาก็เลยสถาบันสิ่งทอกรุงเทพเขาเขาลงมาช่วยทีนี้นี่เมื่อกี้เขาเพิ่งเปิดวิดีโอคอลให้สอนให้แต่บอกว่า
ครับ
อ๋อ
เอ้าจะจะยอมแล้วบอกยังพรุ่งนี้เอางั้นยัง
เออ
ยังยังยังไม่ยอมเพราะว่า
เออ
ถ้าถ้าโกไปแล้วมันจะตายเนาะตัวครามตายมันก็มันติดไม่
อ๋อ
อ๋อ
ดีเขาก็
จ้า
มันติดแล้วมันไม่สวย
เลยต้อง งั้นก็คือโอบ
อืม
ตรงไหนที่เราจะเอาแดงใช่ไหมสมมติว่านี่เราย้อมแดงเสร็จแล้ว
อืม
ตรงไหนที่เอาแดงไว้เราก็จะโอบไว้
อ่า
แล้วตรงตรงที่ตรงนี้จะเอาฟ้าเราก็เปิดจริงๆตรงโอนทีนี้เรามัดขาวเราก็ปิดไว้ จับมัดมัดมัดปิดไว้พอพอเราเราแดงเราก็โอบแดงไว้ก่อนนี่เราก็จะเปิดตัวนี้เปิดตัวนี้อย่างนี้
อืม
โอ
นะ
้
เปิดเพื่อเอาสีอื่นอย่างเงี้ย
จ้า
เอาแล้วทำยังไงถึงจะรู้ว่าวันนี้จะทำอะไรจะทำอะไรผมจะรู้ล่วงหน้าได้ไงต้องโทรมา
ใช่
อ๋อ
อ๋ออันนี้พี่อะไรนะครับนี่
พี่นภาพรจ้ะ
พี่นภาพรอันนี้คือบ้านนี้เลยไหม
ใช่อันนี้บ้านแม่
นี่อยากจะไปทำเองเหรอ
อ๋อไม่ไม่ผมเป็นคนทำทำช่องอะไรอย่างนี้แล้วผมสนใจว่าจะมาขายผ้าไหมก็
อุ้ยกลุ่มนี้อะไรนะพวกน้องแพรรี่พายก็มานี่น้อง
อ๋
อ๋อ
น้อง
อ
น้องอะไรอีกคนหนึ่งอะที่มาไลฟ์สดไอ้กบไอ้กบยัดไส้น่ะ
อ่าชื่ออะไรนะ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะผม
คนนั้นผอมๆอ่ะสูงๆอ่ะ
โอ้นี่ดีมากเลยครับ
ที่ที่ที่เคยเขานั่นนะเขาแล้วก็
อืม
แล้วเขามาไลฟ์สดไอ้กบยัดไส้แล้วเขาก็นุ่งผ้าเนาะแล้วก็เราเราก็ได้ลูกค้ากบยัดไส้กับ
อ่า อ่า อ่า
ผ้าที่ที่น้องเขา
อ่าที่ทำ
อ่า
เออน้องเขาใส่
อ๋อ
ใช่เป็นเครือข่ายกันเป็น
จ้า
ใช่ใช่
เครือข่ายกันเนี่ยอันอันนี้เลยใช่ไหมพี่เออไม่ใช่นี่
อันนี้อันนี้พี่จันทราเขาไหลเขาลงเป็น
คุณคุณสันกับคุณปั๊บนี่คือใคร
คุณสันจ่าจ่าจ่าก็
อ่ะแล้วของของพี่ล่ะ
ของพี่นภพรแต่ตัวพี่เป็นประธาน
อ๋
เออก็เลยเขาลงเขาลง
อ๋อ
อ
สวัสดีท่านประธา
แล้วเขา
อ่า
น
<laughs> เราเราเป็นประธานกลุ่มจ้ะ
<laughs> นี่พี่ พี่เป็นประธานกลุ่มนะครับ
ใช่จ้ะจ้ะ
เอาถ้างั้นเดี๋ยวต้องโทรโทรโทรมาหาพี่เบอร์เบอร์โทรพี่อะครับเบอร์
ศูนย์แปดห้า
อ่าบอกได้เลยครับ
สองศูนย์สอง
ครับ
หกหนึ่งแปดหนึ่ง
โอ้พี่ณภาพรนี่ครับเดี๋ยวผมชอบผมชอบเพราะว่าผ้าแบบนี้
ค่ะค่ะค่ะ ลืมลืมเอาไอ้ตัวที่ยังไม่ได้ทำนุ่มนิ่มมาให้
ซื้อไป
ฮะ
ดู
ซื้อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ภรรยาดูเดี๋ยวผมผมรู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องเอาไปให้ดูทำไมก็ซื้อไปสไปร์เลย
เพิ่งจะซื้อไปเมื่อหยกๆนี่เอง
โอ้ยอันนั้นมันยกยกมันไม่เกี่ยวกันแต่นี่ที่ไหนต่อ
เออครับเนี่ย โอ้ครับ